ปารีสโอลิมปิก 2024 มหกรรมกีฬาแนวใหม่กับความเสี่ยงในยุคปัจจุบัน กลางปี 2024 นี้จะมีมหกรรมกีฬาอันใหญ่ของโลกอันหนึ่งนะครับ ก็คือกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน จัดที่มหานครปารีสของประเทศฝรั่งเศส เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 11 สิงหาคม แล้วก็ต่อด้วยพาราลิมปิกเกมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมจนถึงวันที่ 8 กันยายน 2024 นี้ ในการจัดงานใหญ่ๆของโลกไม่ว่าจะเป็นงาน World Expo นะครับ แล้วก็มหกรรมกีฬาต่างๆ เช่นฟุตบอลโลก กีฬาโอลิมปิกทั้งฤดูร้อน และในช่วงฤดูหนาว ก็จะมีองค์ประกอบและก็แนวคิดต่างๆ ที่น่าสนใจทิ้งไว้ให้โลกเราได้ใช้งานต่อไปเสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเห็นที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ หอไอเฟล ก็คืองาน World Fair 1889 ก็ได้สร้างหอไอเฟลเอาไว้เป็นแลนด์มาร์คของงานนั้น แล้วก็อยู่ยงคงกระพันเป็นแลนด์มาร์คของมหานครปารีสของประเทศฝรั่งเศสมาจนถึงทุกวันนี้ หรือว่ากีฬาโอลิมปิกต่างๆนะครับ ก็จะมีสนามกีฬาที่เราได้ยินชื่อโอลิมปิกสเตเดียมตามเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็สนามกีฬาอื่นๆ รวมถึงหมู่บ้านนักกีฬาที่ถูกทิ้งเอาไว้หรือถูกใช้งานต่อเนื่องต่อจากนั้น ให้เป็นพื้นที่ที่เราได้ไปเยี่ยมชมหรือคนในเมืองได้ใช้ต่อไป เป็นแลนด์มาร์คของเมืองต่อเนื่องกันมานะครับ แต่ว่ามหกรรมกีฬาโอลิมปิกเนี่ยทุกครั้งที่จัดผ่านมาก่อนหน้าปารีสโอลิมปิก 2024 เนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกันครับ ก็คือการแข่งขันอยู่ในระบบปิด คือในสนามกีฬาปิดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดพิธีปิด ก็จะอยู่ในสนามที่เป็นโอลิมปิกสเตเดียมของแต่ละเมืองนะครับ หรือว่าการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ก็จะเป็นสนามกีฬาจำเพาะเจาะจง สนามฟุตบอลก็ใช้จัดฟุตบอลสนามกรีฑานะครับ ก็ใช้จัดกรีฑาสนามยูโด สนามฟันดาบ หรือแม้กระทั่งการใช้ พื้นที่ทางน้ำที่เป็น Open Water ทั้งหลาย เช่นการพายเรือคายัก เรือพายและอื่นๆ ก็จัดในพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพื่อการที่จะสามารถบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้ไม่ได้รบกวนจากคนมาดูกีฬาหรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ภายนอก ไม่ให้รบกวนกันจนมีผลต่อวิธีการแข่งขันกีฬาหรือว่าสถิติต่างๆนะครับ แต่ว่าปารีสคราวนี้กลับทิศวิธีคิดเลย และเป็นการจัดงานที่นักพัฒนาเมืองทั้งหลาย แล้วก็นักกีฬาทั้งหลายด้วยนะครับกำลังจับตามองเป็นอย่างมากว่าวิธีคิดแบบนี้น่าสนใจตื่นตาตื่นใจ และที่ปารีสได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิก ครั้งนี้ก็เพราะแนวคิดแบบนี้ คือเขาจัดการแข่งขันกีฬาโดยแทรกสนามกีฬาและองค์ประกอบต่างๆ ที่ใช้เกี่ยวข้องกับการกีฬากับวิถีชีวิตของประชาชนเลย เปลี่ยนวิธีคิดเลยครับการจัดในระบบปิดในสนามกีฬาใน stadium ทั้งหลายเนี่ยมาจัดในพื้นที่เปิดหรือพื้นที่สำคัญของเมืองหรือแม้กระทั่งเอาพื้นที่ที่เคยมีประวัติศาสตร์ต่างๆใช้ในการประกอบการต่างๆในยุคโบราณเนี่ยมาเป็นที่ในการจัดการแข่งขันในยุคปัจจุบัน ผมลองยกตัวอย่างว่าเขาเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ เขาเตรียมไว้ว่าพิธีเปิดของเขาเนี่ยที่เราเคยเห็นจัดในโอลิมปิก stadium ทั้งหลายในระบบปิด 80,000 ที่นั่งขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นพิธีเปิดแบบ open คือหมายความว่าใครก็เข้ามาดูได้ตลอดแนวแม่น้ำแซนยาว 6 กิโลเมตร แล้วก็มีนักกีฬาที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยนะครับลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย 10,000 กับ 500 คน และทั้งหมดนี้จะเข้าร่วมพิธีเปิดไม่ใช่ขบวนพาเหรดที่เดินเข้าสนามมีคนถือธงนำหน้าแบบที่เราเห็นในกีฬาโอลิมปิกครั้งอื่นๆนะครับ แต่จะเป็นการเดินพาเหรดด้วย เรือท้องแบน160 ลำล่องมาตามแม่น้ำแซนครับ แล้วถามว่าคนที่เข้าชมคือใครครับคนที่เข้าชมคือคนทั่วไปเลยครับไม่ต้องมีตั๋วไม่ต้องมาทำการลงทะเบียนอะไรทั้งนั้นคุณสามารถใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในมหานครปารีสแล้วคุณสามารถเดินมาดูเขาคาดว่าจะมีคนเข้าร่วมในพิธีเปิดที่เข้ามาดูเนี่ยครับโดยไม่ต้องเสียค่าตั๋วไม่ต้องอะไรเลยยืนดูตามแนวแม่น้ำเนี่ยประมาณ 600,000 คนครับ นี่คือเฉพาะพิธีเปิดนะครับที่ใช้พื้นที่ฉากหลังที่สวยงามที่เราบอกว่า มีการโหวตว่าเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกคือเมืองไหนก็คือมหานครปารีสนี่แหละครับชนะเลิศมาหลายปีติดต่อกันเนี่ยเขาจะใช้ฉากหลังของความโรแมนติกแล้วก็เป็นตัวตนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของปารีสนี่แหละคือฉากในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ไม่เหมือนกับโอลิมปิกครั้งอื่นๆเลยครับแล้วการแข่งขันกีฬาครับการแข่งขันกีฬาก็จะใช้พื้นที่แม่น้ำแซนนะครับกับการแข่งขันกีฬาที่เป็นกีฬาประเภท Open Water ทั้งหลายกีฬาทางน้ำที่ต้องใช้ ทางน้ำตามระบบธรรมชาติเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการพายเรือเรือคายักแข่งไตรกีฬาและอื่นๆที่ต้องใช้ลำน้ำสาธารณะเนี่ยมหานครปารีสลงทุนไปหลายหมื่นล้านเหรียญยูโรครับเพื่อที่จะจัดการระบบท่อน้ำที่ทิ้งมาจากบ้านเรือนต่างๆที่เป็นบ้านเก่ายังไม่เข้าระบบจัดการน้ำเสียในระบบรวมเนี่ยแล้วก็พื้นที่อื่นๆที่เป็นพื้นผิวนะครับที่ยังไม่มีความสะอาดพอเอาสนามหญ้าเอาต้นไม้ไปใส่เพื่อให้น้ำที่ไหลลงแม่น้ำแซนทั้งบนพื้นผิวแล้วก็จากท่อต่างๆเนี่ยอยู่ในคุณภาพที่สามารถที่จะให้คนลงไปว่ายน้ำได้และหลังจากกีฬาโอลิมปิกจบไปแล้วเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำในแม่น้ำแซนนะครับกั้นไว้เป็นพื้นที่ว่ายน้ำเนี่ยไม่น้อยกว่า 23 แห่งเพราะได้ทำเมืองให้มีคุณภาพน้ำดีพอที่จะทำให้ทางน้ำสาธารณะของเมืองเนี่ยสะอาดแบบคนลงไปว่ายน้ำได้ และสำหรับกีฬาประเภทฟันดาบ เทควันโด ยูโด ที่เราเคยเห็นแข่งในอินดอร์สเตเดียมนะครับ แต่คราวนี้ปารีสโอลิมปิก 2024 จะจัดในแกรนด์พาเลสหรือกรองปาเลสนะครับ ซึ่งเป็นอาคารกระจกขนาดใหญ่ที่เคยเตรียมไว้ใช้จัดงาน Universal Exposition ในปี 1900 เพราะฉะนั้นเอาอาคารเดิมที่มีพื้นที่ด้านในที่มีขนาดเหมาะสมต่อการจัดการแข่งขันกีฬา มาเป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างบรรยากาศว่าคุณกำลังอยู่ในพื้นที่ของมหานครปารีสที่เป็นแลนด์มาร์คที่เป็นจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหานครปารีสน่าตื่นตาตื่นใจมากครับ แล้วก็มีแนวคิดที่จะใช้โดรนในการที่จะลำเลียงขนส่งของต่างๆ และใช้เฮลิคอปเตอร์ครับที่จะขนส่งคนแล้วก็คนเป็นนักกีฬาต่างๆ เข้ามาในพื้นที่ แต่อันนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากความปลอดภัยของมหานครปารีสนะครับ แต่ว่าถามว่า หวังสูงอย่างนี้น่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหม แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่จบครับ เพราะว่าไอ้แผนที่จัดงานเนี่ยยังมีอันนี้คือแผน A แหละดีที่สุดนะครับ best case scenario อยากจัดแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็มีแผน B แผน C ตามมาครับ เพราะการจัดในพื้นที่เปิดเนี่ยไม่ได้อยู่ใน Indoor Stadium ไม่ได้อยู่ใน Olympic Stadium ที่เป็นสนามปิดเนี่ย มันควบคุม คนแล้วก็ป้องกันการก่อการร้าย การก่อเหตุอาชญากรรมยากทีเดียวครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยิ่งมีปัญหาการสู้รบระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ปาเลสไตน์ อิหร่าน แล้วก็ที่ใกล้ปารีสเข้ามาอีกก็คือรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีคำเตือนจากหน่วยรักษาความปลอดภัยว่าอาจจะมีโดรน attack อาจจะมีการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น แล้วก็ ผลจากสงครามระหว่างประเทศเนี่ยทำให้นักกีฬาของประเทศคู่ที่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ยอาจจะต้องการได้รับการรักษาความปลอดภัยพิเศษกว่าหรือเปล่า ซึ่งมหานครปารีสก็เตรียมไว้แล้วครับ เตรียมตำรวจของปารีสเอง ฝรั่งเศสเองเนี่ย 40,000 คน แล้วก็ทหารอีก 20,000 คน แล้วก็ยังมีทหารตำรวจจากประเทศอื่น ซึ่งมากับทีมกีฬาของแต่ละประเทศอีก 2,000 คน แล้วคนเหล่านี้นะครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยจะต้องทำการสกรีนแล้วก็ตรวจจับ แล้วก็ป้องกันความปลอดภัยสำหรับคนประมาณ 1 ล้านคนในช่วงเวลาเดือนกว่าๆของการจัดการแข่งขันนี้นะครับ แล้วก็ต้องสกรีนแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้ทั้งนักกีฬาสตาฟต่างๆ แล้วก็รวมถึงคนที่อยู่อาศัยในมหานครปารีสในเขตที่ใกล้เคียงกับการที่มีสนามกีฬาจัดการแข่งขันนี้ด้วยนะครับ ด้วยประเด็นปัญหาเรื่องของการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งจากการก่อการร้ายนะครับทำให้จะต้องมีแผนรับมือสำหรับในกรณีที่หน่วยงานด้านความปลอดภัยเห็นว่าไม่ปลอดภัยมากๆที่จะจัดในรูปแบบโอเพ่นเต็มที่ก็คือจัดบนแม่น้ำแซนยาวตลอด 6 กิโลเมตรแล้วก็ให้ใครต่างๆเข้ามาดูได้อย่างเสรีไม่ต้องซื้อตั๋วเลยเนี่ยอาจจะต้องลดขนาดการจัดลงครับอาจจะเหลือแค่จัดเฉพาะในย่านทรอคาเดโรสำหรับพิธีเปิดหรือถ้าเกิดเข้มงวดสุดๆมีปัญหามากจริงๆก็ต้องย้ายเข้าไปจัดในสนามปิดแบบที่สตาดเดอฟรองซ์ที่เตรียมการรองรับตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับ หรือว่าถ้ายังคงจัดตลอดแนวแม่น้ำแซนยาว 6 กิโลเมตรเหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะต้องจำกัดจำนวนคนเข้าดูจากเดิมที่คิดไว้ว่า 600,000 คนจะเข้าดูแล้วก็เดินมาดูได้เลยไม่ต้องมีการลงทะเบียนไม่ต้องซื้อตั๋วอะไรทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการที่จะลดจำนวนคนลงเหลือแค่ 300,000 คนแล้วก็มีการซื้อตั๋วและมีการลงทะเบียนเพื่อจะให้รู้ตัวว่าใครเข้ามาในพื้นที่ที่อาจจะ นำมาสู่การก่อการร้ายหรือเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยได้นะครับ แล้วถามว่าคนปารีสเนี่ยยินดีเห็นชอบกับการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน 2024 นี้ไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ โพลเขาทำผลออกมาพบว่าคนปารีสถึง 44% เกือบครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับไม่ได้เห็นด้วยกับการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกคราวนี้เลยแล้วคนเหล่านี้เนี่ยก็วางแผนเอาไว้แล้วครับว่าในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาเนี่ยเขาจะหนีออกไปอยู่ที่เมืองอื่นครับเพราะว่าไม่สามารถทนกับความวุ่นวายและมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆที่กระทบต่อการใช้ชีวิตปกติของเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการมีพื้นที่ car free zone ในพื้นที่กลางเมืองที่มีสนามกีฬาอยู่มากมายนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะปล่อยให้รถยนต์วิ่งตามปกติแบบรถติดมากๆของมหานครปารีสยามปกติไม่ได้ครับไม่งั้นนักกีฬาแล้วก็สตาฟไปแข่งขันกีฬากันไม่ทันแน่ก็ต้องกำหนด car free zone เพื่อให้เฉพาะรถที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาเท่านั้นที่จะเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ได้ subway นะครับเมโทรแล้วก็รถบัสต่างๆเนี่ยก็จะให้บริการในเวลาที่ไม่ปกติและบางสถานีก็เปิดปิดไม่เป็นเวลาหรือบางสถานีก็ปิดไปเลยนะครับและแถมในช่วงเวลานั้นเนี่ย ค่าตั๋วโดยสารของรถเมโทรแล้วก็รถเมล์เนี่ยยังจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็คงเป็นอัมพาตคือไม่สามารถใช้ชีวิตปกติประกอบธุรกิจจับจ่ายซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันตามปกติโดยไม่ถูกรบกวนจากมาตรการต่างๆและนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาชื่นชมการแข่งขันกีฬาแล้วก็ดูบรรยากาศพิเศษอันนี้ได้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับปารีสโอลิมปิก 2024 เนี่ยเป็นที่น่าติดตามมากๆครับว่า สิ่งที่ฝันเอาไว้ว่าจะใช้ฉากหลังของมหานครปารีสที่สวยงามเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งในการแข่งขันกีฬาถ่ายทอดสดออกมาทั่วโลกเนี่ยเห็นเลยว่าฉากหลังเนี่ยคือแข่งกันกลาง มหานครใหญ่อย่างมหานครปารีสแล้วก็มีบรรยากาศของชีวิตของคนปารีสที่ใช้ชีวิตไปมาตามปกติประกอบกับการแข่งขันกีฬาเอาการแข่งขันกีฬาเข้ามาใช้กับชีวิตประจำวันและฉากหลังจริงของเมืองไม่ได้อยู่ในระบบปิดอย่างที่เคยจัดมาในครั้งก่อนๆแล้วก็ยังมีมาตรการต่างๆที่ต้องรักษาความปลอดภัยแต่ก็มีความเสี่ยงจากโลกในยุคปัจจุบันนะครับภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งกันของมหาอำนาจขั้วอำนาจต่างๆนะครับก็ทำให้ชีวิตเราไม่ปกติสุขอย่างที่มันควรจะเป็นก็น่าติดตามครับว่าปารีสโอลิมปิก 2024 จะเป็นอย่างที่ฝันไว้หรือเปล่าวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ